อ่ากราบสวัสดีชาว Ragnarok นะครับผมแล้วก็ชาวสายเวทนะครับผมแล้วก็ชาวอ่ะสายกายภาพที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง babyboom นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา test นะครับผมอ่าผลของการ์ดนะครับผม singing pere นะครับผมอ่าใบนี้นะครับผม การ์ด singing pere นะครับ ก็คุณสมบัติของมันนะครับผมก็จะเพิ่มพลังโจมตีทางเวทนะครับผม ที่สร้างต่อศัตรู neutral นะครับผมใส่ได้ประดับข้างซ้ายเท่านั้นนะครับผมตอนแรกผมก็งงว่าข้างซ้ายมีประดับอะไรบ้างนะครับต้องไปค้นในเว็บ ro ro Gravity นะครับผมไม่มีประดับที่บังคับข้างซ้ายและข้างขวานะครับผมก็คืออ่าเขาจะอัปเดตมานะครับผมก็คือประดับข้างซ้ายนะครับผมก็จะมี cursed hand นะครับก็ drop จากมอนในซาตาน warlock นะครับก็ทางด้านขวานะครับผมก็จะเป็น Diabolus Ring นะครับผมนี่นะครับอ่า แหวนที่บังคับด้านขวานะครับตอนนี้เท่าที่รู้นะครับผมมีแค่ สองอันเท่านั้นนะครับผมที่บังคับข้างนะครับผมแล้วการ์ดที่ผมจะมารีวิวนะครับผมก็จะคือ singing pere นะครับผมก็ มันบังคับข้างซ้ายนะครับผมก็มอนที่จะเป็นธาตุ neutral นะครับผมก็จะมีพวกอ่ามอนใน Giffen Magic Tournament นะครับผม แล้วก็มอนในอ่าดัน Nightmare Clock Tower นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ลองมา test damage นะครับผมอ่า นี่คือของที่ผมสวมใส่นะครับผมก็อันนี้ใส่แค่ไกเจนะครับผม buff ให้เต็มนะครับ โอเคอันนี้สำหรับกด Mystical Amplification นะครับผมก็อันนี้มอนตัวนี้ก็จะเป็นเป็นกลางนะครับ อ่าเดี๋ยวลอง test นะครับผม โอเคประมาณสามหมื่นเนาะอ่าเดี๋ยวกดอีกที สามหมื่นสองนะครับ อ่าเดี๋ยวนะอ่ากด Mystical ก่อนครับ test แบบ Mystical นะครับประมาณสามหมื่นเนาะ อ่าเดี๋ยวลอง test กับแบบใส่บัวย่านะครับนะครับ สามหมื่นหนึ่งนะครับ สามหมื่นห้าร้อยนะครับ สามหมื่นเจ็ดสิบหก สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปดครับ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะอ่าลองเทียบ Singing Curse นะครับผมกับแบบใส่ปกติของผมนะครับเป็นไกเจส แมดวิทนะครับผมแล้วก็บูวายานะครับ ครั้งแรกนะครับสองหมื่นเจ็ดนะครับผม สองหมื่นเจ็ดสองร้อยนะครับ สองหมื่นเจ็ดสามร้อยสิบหกนะครับ สองหมื่นหกสองร้อยสิบแปดนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ อ่าเดี๋ยวครั้งนี้ test แบบ ไม่ได้กด Mystical Amplification นะครับ อันนี้แบบ ไม่ใส่ Cursed Hand ก่อนนะครับ หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งแปดแปด อ่ะเดี๋ยวลองแบบใส่ Cursed Hand นะครับผมคู่กับบูวายานะครับผม ก็จะได้ สองสองแปด นะครับผม สองสองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่งสอง นะครับผม สองหนึ่งสี่ นะครับผม แล้วก็ สองหนึ่งแปด นะครับผม อ่า เดี๋ยวจะมา test คู่กับ อ่า ไกเจสนะครับผม โอเค สองหนึ่งห้า นะครับ สองสองหนึ่ง นะครับ สองสองเจ็ด นะครับ สองหนึ่งเก้า นะครับผม แล้วก็ สองสองห้าสอง ครับผม อ่า ผลสองสกิล Soul Expansion นะครับผม ก็จะเป็นสกิลที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับผม ก็จะเป็นสกิลที่ไม่ไม่แรงมากนะครับ ในคราวเดียวนะครับผม อ่า เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ เราจะมาลองแบบ สกิลที่มัน ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เป็นสกิล burst ไปเลยนะครับผม ไม่ใช่สกิลแบบ ดี พี เอส แบบของ Soul Expansion นะครับ ที่มันรัวๆนะครับ อ่า เป็นสกิล burst ไปเลยก็คือผมจะเอาของ Crimson Rock มาแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบยิ่งสกิลมันยิ่งแรงมากความห่างมันยิ่งเยอะไหมนะครับผม ระหว่าง ของอ่า Singing Pere กับแบบไม่ใส่นะครับผม อ่านี้เดี๋ยวลองแบบ บูวาย่านะครับ ผู้ไกเจ๊ก่อนนะครับผม อันนี้แบบลองแบบ Mystical นะครับผม อ่าเดี๋ยวโอเค Crimson Rock นะครับ แปดหมื่นหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับผม แปดหนึ่งห้าห้าเจ็ด นะครับผม ranger คนนี้มา มากวนนี่ โอเค โอเค แปดสี่เก้าเจ็ดสาม นะครับ แปดห้าศูนย์เก้าสอง นะครับ เจ็ดเก้าสองแปดสอง นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองบูวาย่าคู่กับ อ่า Cursed Hand นะครับผม เก้าหกหนึ่งเก้าสี่ นะครับ เก้าสี่ห้าแปดสี่ นะครับ เก้าสี่เจ็ดสี่ห้า นะครับ เก้าสองแปดเก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ดสามสามห้า นะครับ โห แรง แรง แรงขึ้นเยอะ อ่า เดี๋ยวลองคู่กับแบบใส่ไกเจนะครับผม เก้าห้าหกศูนย์หก นะครับ เก้า หมื่นนะครับสามสิบสี่นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหกศูนย์สองนะครับ เก้าสามหกศูนย์สี่นะครับ อ่าผลสรุปรวมนะครับผมก็เมื่อใส่ การ์ด Singing Pere นะครับผม อ่าถ้า damage ไม่เยอะมากนะครับผมก็เช่นใส่อ่า Soul Expansion นะครับผมก็จะแรงขึ้นประมาณ สามพัน นะครับผม สองสามพัน นะครับอ่าถ้าเป็น skill burst หนักๆนะครับห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแบบประมาณ แปดเก้าหมื่นนะครับผมก็จะ แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแรงขึ้นประมาณหมื่นหมื่นกว่าๆเลยนะครับ อ่าแต่ว่าข้อสังเกตนะครับผมว่าเราจะใส่นะครับผม Singing Pear คู่กับไกเจสหรือว่าบัวย่านะครับผมก็ ถ้าช่วงต้นนะครับผม damage อ่า สองหมื่นนะครับผมถึงสามหมื่นเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับผม ถ้าสองหมื่นเนี่ยอ่า ใส่ไกเจสออมแมดวิทจะแรงกว่านิดนึงนะครับผมอ่าส่วน คิมสันล็อกนะครับผมก็เป็น skill ที่ burst สูงมากนะครับผมก็ จะเห็นได้ชัดเลยว่าใส่บัวย่าจะแรงกว่านะครับผมประมาณ สามพัน เลยนะครับผม
อันนี้ก็จะมาลอง test กับคนดูนะครับผม
อันนี้ธรรมดานะธรรมดา หมื่นสองหมื่นสามโอเคหมื่นสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่การ์ดก่อน ครับ อันนี้บัวย่ากับ Singing Singing Pear ปึ๊บ โอเค เอ้ยแรงขึ้นจริงว่ะสองพัน สุดท้ายละสุดท้ายละ อันนี้บัวอันนี้ Singing Pear กับไกเจสปึ๊บ เอ้ย
เมื่อ test กับคนแล้วก็พบว่าแรงขึ้นจริงๆนะครับผม
จะแรงกว่าครับ โอเคโอเค thank you เพื่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการ test นะครับผมการ์ด Singing Pear นะครับผมเป็นการ์ดที่อยู่ในดัน เปียโนนะครับผม ก็ไม่แพงนะครับผมหาซื้อได้ในตลาดนะครับผมประมาณ หนึ่งถึงสอง เอ็ม เองนะครับผมก็เป็นการ์ดที่ดีนะครับผมถ้าเทียบกับราคานะครับก็พอไปใช้ได้บางสถานการณ์นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการ test ครั้งนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนะครับผมก็เชิญติดตามกันได้ต่อไปนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ